สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ 9 กันยา 2563 นะครับ กรง DK บางบอน ก็เริ่มจะฟิตนกแล้วครับ เพราะว่า เหลือเวลาอีก กี่วันล่ะ ไม่ถึง 20 วันแล้ว จะเปิดทางช่วง 23 ถึง 25 กันยานะครับ เลยต้อง เร่งความแข็งแกร่งนกต้องปล่อยบินทุกเช้าทุกเย็นแล้วเช้านี่หมายถึง DK บางบอนจะปล่อยสายนะครับ จะปล่อยนกบินสายๆให้มันทนแดด ครับทนแดดทน ความร้อน เราจะไม่ปล่อยเช้า6 โมงเช้ายังไม่ปล่อยนะครับ เอาประเภทอดทนด้วยก่อน เอาให้กล้ามเนื้อ แข็งแรงไว้ก่อน ตอนนี้ตอนเย็นก็เริ่มปล่อยตั้งแต่ 3 โมง 3:50 นะครับ ค่อยๆปล่อย หมุนเวียนไปเรื่อยๆ ปล่อยเป็นทีละชุดทีละชุดทีละชุด อันไหนลง ก็ลงมาที่อยู่ในกรงก็ออกไปบิน แล้วก็หมุนเวียนออกไปบินใหม่ คนละหลายๆครั้งนะครับ ครับบางตัวก็บินได้20เท่าไหร่20 นาทีแล้วตอนนี้ ก็ลงมาก่อนหลังคา เดี๋ยวลงมาก็ต้อนลง พอต้อนลงเสร็จกินน้ำกินท่าเสร็จก็เอาไปบินอีกรอบ นะครับ เหมือนนักมวยอ่ะ ซ้อมเป็นยกๆไปนะครับ เราเทียบ ออกบินทีเดียวจะให้บังคับให้มันบินทีเดียวยาวๆเนี่ยคงไม่ได้ แต่ก็มีบางตัวนะ บางตัวเวลาปล่อยไปแล้วเนี่ยปล่อยได้ชุดแรกเนี่ย จนชุดสุดท้ายเลยบินชั่วโมงกว่า กว่าจะลงเนี่ยปล่อย 3:50 4:50 5:50บางตัวก็มีนะ แต่ไม่ทุกตัว ตัวไหนที่มันแข็งแรงอ่ะ ก็ใครบินทนโอกาสที่มันจะอยู่รอด ที่จะอยู่รอด มีเยอะ ที่จะได้แข่ง ตัวไหนที่ลงบ่อยๆนะครับ มันบ่งบอกถึงสภาพภายในมันยังไม่พร้อมพวกนั้น ก็ต้องโม่กันไปเรื่อยๆนกฝูงหนึ่งจะให้เก่งทั้งฝูงคงเป็นไปไม่ได้นะครับ เหมือนคนนั่นแหละ วิ่งมาราธอนเนี่ย เอาวิ่ง 1,500 เมตรเนี่ยขึ้นไปเนี่ย อีตอนออกจากกลุ่มก็ไปก้อนเดียวกันไปพร้อมๆกัน พอวิ่งไปเรื่อยๆจะถึง เส้นชัยเนี่ย จะเหลือสักกี่คนล่ะ อยู่แถวหน้าสักกี่คนไม่กี่คนหรอกนะครับ วิ่งมาราธอนวิ่ง10,000 เมตรอะไรพวกนี้ นกก็เหมือนกันอ่ะ ฝูงหนึ่งเนี่ยคุณให้เก่งทั้งฝูงอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอก นะครับ ต้องมีตัวมากลุ่มหน้า กลุ่มรอง กลุ่มกลางกลุ่มหลัง นะครับ ขึ้นอยู่ที่สภา ความพร้อมของมันของตัวมันเองนะครับ ซึ่งเราก็ดูได้แต่ภายนอกนะครับดูจากอาการ ว่าตัวไหนบินทนบินอะไรสุขภาพมันก็จะดี ทั้งที่ ดูภายนอกมันเหมือนกันหมดอะกินข้าวดี นะครับกินข้าวดีกล้ามเนื้อดีอะไรดี เหมือนกันหมด แต่ทำไมบินไม่ ความอดทนไม่เหมือนกันมันหลายอย่าง หนึ่งสายพันธุ์นะสายพันธุ์ของแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ สภาพภายในของมันเป็นอะไรเราก็ไม่รู้ ซึ่งอาการมันอาจจะไม่มี อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีนะครับแล้วก็ อะไรอะ อารมณ์ของมัน บางตัววันหนึ่งมันก็มีอารมณ์บินบางตัวบางวันก็ไม่มีอารมณ์บินนะครับ นกฝูงหนึ่งจะให้เก่งทั้งทุกตัวไม่มีหรอกไม่มีใครหรอกครับทำได้หรอกครับไม่ยากในโลกนี้ก็ไม่มี เหมือนเล่นเก้าอี้ดนตรีอ่ะ ค่อยๆบดไปทีละ งูกินหางไล่ไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็จะเหลือจบสายนี่ก็จะเหลือตัวเก่งสัก 4-5 ตัวนี่ก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับอย่าเหลือเยอะ เหลือเยอะไม่มีที่เก็บในกรง นะครับ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับนี่วันนี้ที่9แล้ว ที่9วันนี้วันที่9ก็เหลือเวลาอีกประมาณ2 อาทิตย์นะครับ14 15 16 14 ถึง 16 วันเนี่ยก็ต้องไปเปิดทางแล้วนะครับ นับวันเปิดทางถึงวันแข่งเลยก็เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเลยต้องซ้อมให้ถึง อำเภอเก้าเลี้ยว ครับ เก้าเลี้ยวทางแยกที่เลยนครสวรรค์ไปหน่อยนึงครับทางจะแยกไปเก้าเลี้ยว นครสวรรค์นี่คืออีกคือ ใกล้กว่าเก้าเลี้ยวนะเก้าเลี้ยวจะเลยไปอีกหน่อยข้ามแม่น้ำไป ข้ามแม่น้ำนครสวรรค์ไป อีก10 กว่าวันอีก10 กว่าวันไม่ใช่ว่านานนะ10 กว่าวันเนี่ยแป๊บเดียว เดือนหนึ่งที่ซ้อมต้องให้ถึงนครสวรรค์หรือเลยนครสวรรค์ ต้องได้ ตรงเก้าเลี้ยวเนี่ยจุดนั้นระยะ236 กิโลเมตรนะครับจุดปล่อยมาถึงกรมดีเคเนี่ย จุดเก้าเลี้ยวเนี่ย ถือว่าเดือนหนึ่งต้องบินให้ได้อ่ะ200 กว่าโลอ่ะ จะซ้อมกันแบบเด็กๆแบบเหยาะแยะเหยาะแยะไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ สมาคมเขาตัดจุดไปเยอะ ประการที่สองสภาพอากาศก็โหด สภาพอากาศก็โหดร้ายขึ้นทุกวันทุกวันโลกนี้บรรยากาศโลกเราแย่ลง นะครับ ช่วงนี้ลมใต้ก็ยังไม่หมด แต่คิดว่า ช่วงหลังฤดูกินเจเนี่ย ลมเหนือจะลงของทุกปี ของทุกปีนะแต่บางทีก็ไม่แน่ บางทีมาก่อนเจก็นิดหน่อยบางทีก็หลังเจ นะครับหลังเจเยอะ 2-3 อาทิตย์เลยกว่าจะมา ลอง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  ลอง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  ช่วงนี้ก็พยายามให้นกนิสัยดีไว้ก่อน คือให้เกาะหลังคากรงอย่าให้เกาะที่อื่น นี่ยังมีเกาะเสาอากาศอยู่ 4-5 ตัว โอ้นิสัยไม่ดี เดี๋ยวเวลาแข่งก็รับชะตากรรมไปแล้วกันพวกนิสัยไม่ดีนะ เดี๋ยวเวลาซ้อมเดี๋ยวก็รู้ พวกอู้พวกอะไรพวกนี้ ไอ้ที่จะฟุกแบบไอ้จอมเกเรนั่นคงไม่มีอีกแล้ว มีไม่กี่ตัวหรอก ที่เกเรแล้วได้ดีอ่ะ เกเรแล้วกินเงินมา280,000คือเจ้าจอมเกเร ลอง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  ลองลองลอง ช่วงนี้ปล่อยให้ตายใจก่อนเกาะหลังคากรงก็ให้เกาะไป ไม่ให้มันตื่นไม่ให้ไปเกาะที่อื่น เขาเรียกว่า เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไข่ไว้ก่อน อยากเกาะหลังคากรงให้มันเกาะไป อย่าไปไล่ไปอะไรมันเดี๋ยวมันจะไปเกาะที่อื่น โอเคแล้วครับ